กลับมาเรื่องสาวๆอีกรอบหนึ่งค่ะแต่ครั้งนี้เป็นเรื่องที่
อา <chuckles> เป็นยังไงเรื่องดี ๆ ไหม?
อ่านิดนึงที่จะไม่ดี
นิดหนึ่ง <chuckles> อา
<laughs> ก็ไม่ดีละค่ะก็เป็นเรื่องของอดีตไอดอลสาว
ค่ะ
ใน Douyin คนหนึ่งค่ะ
อืม
ชื่อถีจื้อ
ถีจื่อ
ใช่ค่ะคนไทยก็จะเรียกเขาน้องอุ้ม
ค่ะ น้องอุ้ม
น้องอุ้ม
อ๋อ น้องอุ้ม
คืออุ้มตัวไหนตัวนั้นไม่รอด
อุ้มทุก ไม่รอดใช่ไหมต้องแบบยังไงเข้าลงไปอยู่ในท้องลงไปอยู่ในท้องใช่ไหมคะ?
<laughs> ใช่ค่ะ กินเลยถูกค่ะเขาเหมือนเป็นช่องสำหรับแบบสำหรับแบบเปิดพิสดารกินอะไรแปลกๆแต่ปรากฏว่าคราวนี้ของที่เขากินเนี่ยมันไม่ธรรมดาแหละ
อ๋อ ค่ะ อา
ก็คือฉลาม
ฉลาม
เอาฉลามมากินทำเป็นฉลามมาล่า
อา โอ้โฮ
ก็คือภาพเขาก็คือจะอุ้มฉลามละเป็นแบบส่วนหนึ่งของฉลามใหญ่ๆแล้วก็แบบกัดกิน
อา ค่ะ โอ้โฮ
อย่างอร่อยอร่อย
มันเป็นประเด็นเพราะอะไร?
มันเป็นประเด็นเพราะว่าฉลามตัวเนี้ยค่ะมันดันเป็นพันธุ์ฉลามขาวซึ่งกลายเป็นสัตว์สงวนในประเทศจีน
ค่ะ อา อือ ก็เรียกว่าน่าจะมีความผิดแล้วสิถ้าอย่างงั้น
อ่าใช่ค่ะมีความผิดแน่นอนละว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสัตว์ที่เธอเอามากินไม่ได้นะใช่
มันกินไม่ได้ พี่ว่าต้อง Social หาเจอแน่เลย
คือ
<chuckles> ไม่อย่างงั้นมันไม่น่าจะเป็นประเด็นใช่ไหม
มันใช่
เขาอาจจะคิดไม่ถึงถูกเปล่า?
คือเขาก็เขาก็ลงใน Douyin อยู่แล้วแต่ปรากฏว่าคนน่ะเห็นคลิปแล้วบอกเฮ้ยเธอนี่มันฉลามขาวไม่ใช่เหรอ
อา ใช่ กินได้เหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
มันเป็นสัตว์สงวนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางเหมือนทีมของทีมที่ทำผลิตของเขาอะค่ะก็บอกไม่นะสัตว์ฉลามอันเนี้ยไม่ใช่ฉลามขาว
อา ๆ ๆ ค่ะ อ๋อ ปฏิเสธก่อนใช่ไหม?
ปฏิเสธก่อนเขาบอกว่าเนี่ยเขาซื้อมาอย่างถูกต้องจากแบบว่าเหมือนร้านที่แบบเหมือนฟาร์มเลี้ยงฉลามจริงๆเพราะฉะนั้นฉลามอันเนี้ยไม่มีทางเป็นฉลามขาวแน่นอนเลยก็เกิดข้อถกเถียงกันใหญ่โตจนสุดท้าย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
Douyin เขาถูกปิดใช่แล้วทางรัฐบาลก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเธออะผิดนะเพราะว่าตกลงแล้วสืบสวนสอบสวนได้แล้วว่าฉลามที่เธอกินอ่ะมันเป็นฉลามขาวจริง
อ๋อ โอ้โฮก็เรียกว่าแบบเนี่ยมันก็เป็นเรียก <tsk> เขาเรียกว่าไง เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งสำหรับคนทำคอนเทนต์
ๆใช่เธอต้องเสี่ยงขนาดนี้เลยเหรอ่
ว่าต้องหา ไมๆ ๆ ต้องหาข้อมูลให้ดีก่อนว่าคือบางทีมันจะเอาเรียกยอดไลก์อย่างเดียวไม่ได้เออ
ใช่ อย่างเดียวไม่ได้ใช่ค่ะ
คุณก็ต้องดูว่าสิ่งที่คุณทำอะมันมีกฎหมายอะไรเกี่ยวข้องครอบคลุมหรือเปล่า เพราะไม่งั้นท้ายที่สุดเนี่ย
ใช่
อย่างอันเนี้ยไม่คุ้มเลยนะ
มันไม่คุ้มนะ
เพราะโดน คือโดนแบนไปเลยใช่ไหมคะ?
โดนใช่ค่ะ Douyin เขาโดนปิดแล้วตัวเขาก็คือเดินดำเนินข้อหา
อา
ด้วยค่ะรวมกับทีมของเขา
ใช่ไหมคะ โอ้โฮ ก็เรียกว่านี่ไงถึงบอกว่าก็เป็น
ก็ กลายเหมือนจุดจบสายอาชีพนี้ไปเลยทำ
ใช่ ๆเพราะว่าจีนก็
ใช่จากการ
เราก็จะรู้อยู่ว่าเขาค่อนข้างเข้มข้นมาก
ใช่ค่ะเรื่องกฎหมายเขาไม่ปล่อยอยู่แล้วเนาะ
แล้วโอกาสที่แบบว่าคนที่โดนทำโทษแล้วจะกลับมาใหม่อะ บางทีเขาไม่ให้โอกาสนะ
เขา
สังคมเขาไม่ค่อยให้โอกาสด้วยอะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่แย่นิดนึง
ค่ะ อา ใช่ อะ